สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กีตาร์มาพามาผิงไฟนะคะท่านผู้ชม วันนี้อากาศหนาวมากหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
อะไรนะ
สี่องศา
กีตาร์หนาวบ่
มาดาว
บ่หนาว <laughs> แม่นบ่บ่หนาวคือตัวสั่น
ครับ
ทำไมถึงผิงไฟครับ
ก็อากาศเนี่ยมันเย็นก็ก็เลยผิงไฟ
อ๋อไหนลองผิงให้ดูเลยสิทำยังไง อุ้ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกรถสตาร์ทติด สตาร์ทติดแล้ว
โอ้ อุ่นบ่อุ่นบ่ อุ่นบ่
เว้ย แต่แล้วก็มีแมวมาอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วมันอุ่นแต่เขาแม่ไล่แมวตัวใหญ่ไปที
อืม อ๋อแมวมันก็อยากอุ่นคือกัน แมวก็อยากอุ่น
อ้าวไอ้นี่เย็นแล้วใช่ไหม แม่นกอันนี้ เย็นยัง